สวัสดีครับ วันนี้ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับ พามาชมตัว Honda City นะครับ ตัวนี้เป็น City Hatchback นะ เดิมๆนะครับ เป็นรถป้ายแดงเดิมๆ ไม่ได้โหลดนะครับ เปลี่ยนแค่ล้ออย่างเดียวเป็นล้อขอบ 16 นะครับผม สีดำเดิมโรงงานนะครับ ใส่เป็นล้อ TC105N นะครับ เป็นสีเทากันนะครับ งาน KK รัดด้วยยาง Yokohama นะครับ 205/55r16 นะครับคันนี้ ด้านหน้านะครับ เดิมๆจะประมาณนี้ นี่คือสเต็ปเดิมเลยนะครับผม ความสูงนะครับ ความสูงตอนนี้สอดนิ้วได้อยู่ 3 นิ้วมือนะครับ ด้านหน้าอยู่ 3 นิ้วมือนะครับ ส่วนด้านหลังนะ อันนี้ก็เดิมๆนะครับ ไม่ได้บรรทุกอะไรนะ สอดนิ้วได้อยู่ 3 นิ้วมือเหมือนกันนะครับ หลวมๆเลยนะครับ ตอนนี้สบายๆนะครับ ล้อสเปซขอบ 16 กว้าง7 off 35 ไม่ล้นนะครับ พอดีซูมทั้งหน้าและหลังเลยนะครับ ทรงประมาณนี้ ด้านหลังนะครับ ในส่วนของด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะครับ ใส่ได้เลยนะครับ กับตัว Honda City กับยางเบอร์นี้นะครับ เลี้ยวไม่ติดจำไม่ติดนะครับ สบายๆนะครับ ไปดูล้อกันต่อนะครับ ต่อกันที่ตัวล้อนะครับ ตัวล้อจะเป็น TC105 รหัส N นะ ตัวนี้เป็นสีเทากันเมทัลลิกนะครับผม งาน KK นะ ขอบ 17 กว้าง7 off 35 นะครับ มีบ่ากลางค่อนข้างลึกมากๆเลยนะครับ เป็นสีเงานะ ไม่ใช่ด้านนะครับ เป็นสีเงานะครับ เป็นรหัส TC105N นะครับ ตัวนี้มิติเดียวกับตัวขอบ 15 เลยนะ สวยมากๆนะครับ ความคมของก้านนะครับ ก้านตรงนะครับ มีมิติคิ้ว 2 ชั้นนะครับ รัดด้วยยางโยโกฮาม่าเดิมๆนะครับ บ้านๆนะ 205 55 16 นะครับ ทรงจะประมาณนี้ สวยมากนะครับ ล้อเปล่าตัวนี้อยู่ 15,500 บาทนะครับผม โอเคไปดูรถต่อนะครับ ก็เอาไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกแล้วกันนะครับสำหรับใครที่มองหาล้อแบบนี้ใส่กับ Almera Honda City ทุกโฉมนะครับ ใส่ได้เลยนะ กับล้อขอบ 16 นะครับ ยางอ้วนๆนะ รถเดิมๆผู้หญิงขับนะครับ สอบถามได้ที่นครทรัพย์ยางยนต์ 0945409999 สวัสดีครับ สวยมากเลยนะ
Perfect.